สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่น้องนักสะสม คลิปนี้ช่องสมาคม ชาแนล ก็นำเหรียญแปลก เหรียญพระเศียรเอียง ชนิดหนึ่งบาท มาให้เพื่อนๆได้รับชมอีกเช่นเคย ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับ ทางช่องก็จะได้ทำคลิปเกี่ยวกับเหรียญแปลกให้เพื่อนๆได้รับชมกัน คลิปนี้ก็มีเหรียญสามเหรียญที่มีความแปลก พระเศียรเอียงนะครับสามปีสามพศนะครับ จะเริ่มต้นจากปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าคือเหรียญกาญจนาชนิดหนึ่งบาท พระเศียรเอียงอย่างไรไปชม ไปชมด้านหลังก่อนนะครับ ด้านกาญจนานะครับ ด้านหน้าจะตรงพระบรมรูปจะตรงขึ้นนะครับ ความแปลกจะอยู่ที่ด้านหลังรูปกาญจนา หมุนไปด้านหลังนะครับ รูปกาญจนาจะเอียงนะครับ จะเอียงนะครับ นี่คือความแปลกของเหรียญกาญจนาชนิดหนึ่งบาท ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับช่องสมาคม ชาแนล นะครับ ก็นำมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ เหรียญที่สองนะครับ ก็เป็นเหรียญพระเศียรใหญ่ของรัชกาลที่เก้านะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อันนี้ก็เป็นลักษณะตามปกตินะครับ เหรียญต้องตั้งพระบรมรูปตรงขึ้นนะครับ แล้วก็หมุนไปด้านหลังไปดูความแปลกนะครับ ว่ามันเป็นยังไงด้านหลังนะครับ เหรียญนี้ก็ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับ รูปวัดนะครับ รูปวัดจะจะเอียงนะครับ รูปวัดจะเอียง เอียงในลักษณะเดียวกันนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นเหรียญที่สามนะครับ เหรียญที่สามด้านหน้า ด้านพระบรมรูปอาจจะชำรุดหน่อยนะครับ เนื่องจากตกเครื่อง หรือว่าโดนโดนเจีย หรือว่าเป็นอุบัติเหตุทางการใช้ไม่ระมัดระวังหรืออะไรก็ไม่ทราบนะครับนะครับ นี่คือเหรียญแปลกเช่นกันนะครับ รูปวัดด้านหลังจะเป็นอย่างไรก็หมุนไปดู นะครับ หมุนไปดูหมุนไปดูก็จะเป็นลักษณะเอียง ไปในรูปแบบเดียวกัน นะครับ นี่คือรูปแบบที่หนึ่งนะครับต่อไปนะครับก็จะไปให้เพื่อนๆได้รับชมรูปแบบที่สองนะครับ ครับรูปแบบที่สองนะครับรูปแบบที่สองนะครับถ้าเป็นเหรียญกาญจนาเหรียญกาญจนาก็จะ ทิ่มลงนะครับรูปกาญจนาจะทิ่มลง นะครับเหรียญ เหรียญปกติหมุนเวียนนะครับ รูปวัดก็จะทิ่มลงเหมือนกันในรูปแบบที่สอง นะครับก็ไปดูนะครับความแปลกของพระเศียรหรือพระบรมรูปจะเป็นอย่างไร นะครับเหรียญกาญจนานะครับ ก็หมุนไปด้านหลัง ครับนี่ก็เป็นลักษณะของความเอียง นะครับ ความแปรความเอียงนะครับเหรียญที่หนึ่งในรูปแบบที่สอง นะครับต่อมาก็เหรียญที่สอง นะครับ เหรียญที่สองในรูปแบบที่สองนะครับของ การพิสูจน์พระเศียรเอียง นะครับเกือบขวางนะครับ ต่อมาก็เป็นเหรียญที่สามในรูปแบบที่สองนะครับ รูปวัด รูปวัด ทิ่มลงแล้วก็หมุนไปด้านหลังนะครับ หมุนไปด้านหลังก็ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเกือบขวางเอ้ยเกือบตรงนะครับ ครับนี่ก็ในในรูปแบบที่สองนะครับ ต่อไปก็จะให้เพื่อนๆได้ชมรูปแบบที่สามนะครับ ครับก็มาพบกับรูปแบบที่สามนะครับ เกี่ยวกับเหรียญพระเศียรเอียง นะครับรูปแบบที่สามก็ รูป กาญจนาก็ตรงขึ้น นะครับ เหรียญหมุนเวียนก็ รูปวัดก็ตรงขึ้นนะครับ รูปแบบที่สามคือรูปแบบสุดท้ายที่เราจะต้อง พิสูจน์ความแปรความเอียงของเหรียญชนิดหนึ่งบาทของรัชกาลที่เก้านะครับ เหรียญกาญจนาก็ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เหรียญหมุนเวียนปกติก็จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แล้วก็เหรียญสุดท้ายก็คือปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับ ก็มาดูนะครับ พระเศียร เอียงจะเป็นอย่างไร หมุนไปด้านหลังครับ หมุนไปด้านหลังนะครับก็เอียง นะครับเหรียญที่หนึ่งด้านรูปแบบที่สามเหรียญที่สอง รูปแบบที่สามนะครับ หมุนไปด้านหลัง นะครับก็จะเอียงไปในด้านเดียวกันนะครับ เหรียญที่สามในรูปแบบที่สามนะครับ หมุนไปด้านหลัง นะครับ เกือบขวางนะครับ เหรียญนี้ก็จะมีความชำรุดเล็กน้อยนะครับ เหรียญนี้ก็ เป็น เหรียญพระเศียรเอียงชนิดหนึ่งบาทของรัชกาลที่เก้า นะครับ กาญจนาและพระเศียรใหญ่นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่า เพื่อนๆก็คงจะได้ข้อมูล ข่าวสารเกี่ยวกับช่องสมาคม ชาแนล เป็นอย่างดีนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ คลิป หน้าคลิปต่อไปพบกันใหม่สวัสดีครับ